อันมาคือคนแถววัดสนก
เอาระวังตกสางเด้อนั่นพ่อใหญ่
โอ้ย สร้างบ่เนี่ย
สร้างเลยนั่นสร้างห้างเลยได้อหั่น
สร้างห้างแล้วผัดบูปลาบูดงมาจังไหนฮะเนี่ย
ป้ามันนะคักได้นั่น
โอ้ยข่อยจะย่างลัดไปเล่นสาวผู้สาวอยู่ดอนเนี่ย
โอ้จิรัตดาผู้สาว
โอ้ยข่อยเที่ยวไปเล่นสาวจนแปลนมาแล้วแถวนี้นะคือได้มานั่งอยู่นี่บัดนี้
โซ่รถขาด ให้อันลานมันต่อให้
เออ
ก็เลยให้ขี่มาส่งนี่ก็เลยนั่งหาอยู่
โอ้สร้างเอาไปซ่อมอยู่
แม่นเขาจูงไปซ่อมทุกข่อยเลยถ่ายอยู่นี่
อันมองนี่ที่ข่อยมานี่ เออมันเป็นทางลัด
โอ้
อันข่อยลัดไปหาผู้สาวตัวเออข่อยเที่ยวอยู่นี่ซุมื้อ
โอ้เจ้าเที่ยวอยู่นี่ซุมื้อ
เออข่อยนอนสำล้านเนาะ
เว้าอยู่นี่โสดบ่
อ่ะโชว์ตัวข่อยหัน
ไอ้โสดแต่นี่
โสดมาจักปีแล้ว
ฮะ
โสดมาได้จักปีแล้ว
เว้ย10 กว่าปีแล้วได้
โอ้
อ่ะเขาบอกไปถ่ายน้ำมันเครื่องจิแต่ว่าข่อยบ่ได้ไปจักเทื่อ